สวัสดีครับ ชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 กรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองดำเนินโครงการเกษตรแปลงใหญ่และน้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาปรับใช้เพื่อให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพและได้มาตรฐานความปลอดภัยเป็นผลสำเร็จเกษตรกรมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้เป็นไปตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวติดตามได้ในสารคดีทรงสืบสานรักษาและต่อยอด
แนวพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาด้านการเกษตรที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแนวทางไว้ ได้ก่อเกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในช่วงภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศไทย การทำเกษตรกรรมเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกของประชาชน นอกจากจะสร้างรายได้แล้วยังเป็นแหล่งมั่นคงทางอาหารด้วย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดทรงให้ความสำคัญการพัฒนาการทำเกษตรกรรม โดยมีโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระบรมราชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือราษฎรในท้องถิ่นให้มีเทคโนโลยีการเกษตรแผนใหม่นำมาปรับปรุงงานเกษตรกรรมให้ได้ผลผลิตมากขึ้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองรับผิดชอบพื้นที่ 9 จังหวัดภาคตะวันออกสนองพระราชดำริจัดทำโครงการเกษตรแบบแปลงใหญ่และส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานความปลอดภัย ดังเช่นกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลท่ากระดานบ้านหินแร่หมู่ที่ 7 ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา เริ่มดำเนินงานเมื่อปี 2561 โดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองได้ถ่ายทอดองค์ความรู้การทำเกษตรแบบผสมผสาน ปัจจุบันมีเกษตรกรเข้าเป็นสมาชิก 59 รายรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ในบริเวณชุมชนหมู่ที่ 7 หมู่ที่ 20 และหมู่ที่ 22 กว่า 120 ไร่ สำหรับนายดวงจันทร์ชาบันทมมีพื้นที่ 45 ไร่ จากที่เคยปลูกพืชเชิงเดี่ยวต่างคนต่างผลิตนอกจากทำให้ผลผลิตราคาตกต่ำแล้วยังมีปัญหาดินเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมีด้วย หลังจากหันมาทำเกษตรอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ และได้รับการสนับสนุนเมล็ดพืชพันธุ์ดีเช่นพริกแตงร้านแตงกวาบวบผักพื้นบ้านมาปลูกทำให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพจนเป็นที่ต้องการของตลาดและส่งจำหน่ายที่แมคโครสาขาจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงทำให้มีรายได้ ไม่เพียงแต่เฉพาะผลผลิตพืชผักเท่านั้นยังมีรายได้จากการจำหน่ายหน่อกล้วยในชุมชนบ้านหินแร่ด้วย
ทางด้านการจัดการบริหารกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของนะครับร่วมกันปลูกร่วมกัน ขายนะครับ โดยผลผลิตนะครับของสมาชิกกลุ่มนะครับ ทุกคนนะครับจะนำมารวบรวมยังจุดรวบรวมผลผลิตนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการแพ็คนะครับ เพื่อนำส่งขายยังตลาดนะครับ สำหรับเรื่องการตลาดของเรานะครับ เมื่อก่อนนั้นเราก็เป็นลักษณะของต่างคนต่างขายนะครับ ซึ่งทำให้เราเสียเปรียบด้านการกำหนดราคาเองไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับเราได้มี การค้าขายเป็นคู่ค้ากับทางห้าง ในหลายห้างนะครับ กลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลท่ากระดานของเรานะครับ ยังได้นำนะครับแนวทางตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เข้ามาปรับ ประยุกต์ใช้นะครับ ในแปลงพืชผักของสมาชิกของเราด้วยนะครับ
นอกจากนี้เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลท่ากระดานยังได้รับคัดเลือกแปลงใหญ่ดีเด่นระดับเขตภาคตะวันออกประจำปี 2564 จากสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอสนามชัยเขตในฐานะกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักที่ได้มาตรฐานการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม หรือ PGS จากพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ได้เสริมสร้างความมั่นคงด้านรายได้และการสร้างระบบเศรษฐกิจตามวิถีพึ่งตนเองของประชาชนได้มากขึ้นอีกทั้งยังเป็นแนวทางทำการเกษตรในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเป็นรูปธรรม และเมื่อรวมกลุ่มกันทำการผลิตและการตลาดได้ทำให้อำนาจการต่อรองอยู่ในมือผู้ผลิต อันนำมาซึ่งรายได้ของเกษตรกรที่ดีและมั่นคง ทางสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองจะน้อมนำแนวพระราชดำริและผลสำเร็จของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่พืชผักตำบลท่ากระดานไปเป็นต้นแบบเพื่อขยายผลสู่การปฏิบัติให้กับราษฎรในพื้นที่อื่นๆต่อไป
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามมการักษ์จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ที่หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ว่าการอำเภอท่ามะกาอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้ผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามมการักษ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีร้อยตรีพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธี มีนายแพทย์อิทธิพลจรัสโอลานผู้อำนวยการโรงพยาบาลมการักษ์เป็นผู้รับมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน300ชุดยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับเด็กและเยาวชนที่บิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากการระบาดของโรคโควิด -19 เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการส่งสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ก่อกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การสงเคราะห์ด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษาแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ใส่พระราชหฤทัยในความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเอาพระราชหฤทัยใส่ในการดำเนินงานของมูลนิธิมาโดยตลอดเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้มีเด็กและเยาวชนขาดโอกาสในการศึกษาเนื่องด้วยบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองที่อุปการะเสียชีวิตจากการระบาดของโรคดังกล่าว ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงรับเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆที่มูลนิธิดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์อันเป็นการมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชนสามารถเล่าเรียนได้สูงสุดตามความสามารถให้เป็นดั่งแสงเทียนส่องทางให้เดินผ่านพ้นความมืดมิดในชีวิตเพื่อที่จะไปสู่อนาคตอันสดใสและส่งต่อโอกาสให้กับผู้อื่นต่อไป โดยเด็กและเยาวชนที่ไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19-43 และ 45-57 ซึ่งทางโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022811902 ในวันเวลาทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้ที่ www.rajk.org ทั้งนี้เบื้องต้นได้มอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง จังหวัดเชียงใหม่จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 วันนี้ที่วัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2564 โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงเป็นการแสดงพลังความรักความสามัคคีความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำหรับการเจริญพระพุทธมนต์นั้นเป็นพิธีที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยเชื่อว่าจะสามารถช่วยป้องกันอันตรายและทำให้เกิดความสุขสวัสดีเมื่อผู้สวดมนต์สวดด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมเมตตาและทำให้สงบเป็นสมาธิก็จะทำให้คำสวดเหล่านั้นมีพลังและอานุภาพยิ่งขึ้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแก่คณะสงฆ์นักบวชและประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ วันนี้ที่วัดท่าหลวงตำบลท่าหลวงอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรนายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้านบริหารผู้แทนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแก่คณะสงฆ์และนักบวชในศาสนาต่างๆโดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรให้การต้อนรับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และทรงเน้นให้ความสำคัญในการป้องกันเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในประเทศให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยได้พระราชทานพระนโยบายให้หน่วยงานในพระดำริทำการศึกษาวิจัยยารักษาการติดเชื้อโควิด -19 ตลอดจนจัดหาวัคซีนให้ประชาชนได้เข้าถึงอย่างรวดเร็ว จังหวัดพิจิตรได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มสำหรับคณะสงฆ์ตลอดจนนักบวชในศาสนาอื่นจำนวน 1,500 รายจำนวน 3,000 โดสเพื่อฉีดให้ครอบคลุมทั้ง 12 อำเภอนับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่ห้องประชุมสาเกตชั้น 7 อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มโดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน 6,400 โดสให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรังพระภิกษุและนักบวชผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบนัดของวัคซีนจำนวน 3,200 คนสำหรับผู้ป่วยติดเตียงที่พักอาศัยอยู่ที่บ้านจะจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการฉีดถึงบ้านเป็นการสนองพระประสงค์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่จะให้ประชาชนทุกคนได้รับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วที่สุดในการป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดทำอาหารพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจโดยวันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์เขตปทุมวันซึ่งเป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเจ้าหน้าที่จากเขตปทุมวันได้นำอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนในชุมชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันโดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ได้คัดสรรร้านอาหารขนาดเล็กในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 กว่า 70 ร้านค้าให้จัดทำและจัดส่งให้กับมูลนิธิรวมละ 4,000 กล่องแบ่งเป็น 2 มื้อ มื้อละ 2,000 กล่อง สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถส่งต่อน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันโดยบริจาคเงินสมทบด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donations ได้ทุกธนาคาร และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ